คุณหมอยิงแล้วเหรอคะเนี่ย
ยิงแล้วค่ะกำลังยิงอยู่นะ
ไม่เห็นรู้สึกเลยค่ะคุณหมอ
ว้าย
สวัสดีค่ะ ตุ๊กติ๊กนะคะ ก่อนหน้านี้ตุ๊กติ๊กได้ทำโปรแกรม เอ็ม พี ที แล้วรู้สึกพอใจกับผลลัพธ์มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใบหน้ายกกระชับ ผิวดูฟูขึ้น ถ่ายรูปมุมไหนก็ดูสวย และในตอนนี้ทาง DrThitimaClinic ก็ได้นำนวัตกรรมตัวใหม่เข้ามา ซึ่งอยู่ในหมวดของโปรแกรมยกกระชับ นั่นก็คือโปรแกรม Ultherapy Prime และในวันนี้ตุ๊กติ๊กก็ได้มาลองทำโปรแกรมนี้ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาในเรื่องของกรอบหน้าดูไม่ชัด ใบหน้าดูไม่เฟรชก็เลยอยากแก้ปัญหาตรงจุดนี้ แล้วมารอดูผลลัพธ์กันนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการทำโปรแกรม Ultherapy Prime นี่คือผลลัพธ์หลังทำก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่าใบหน้าดูยกขึ้น แล้วก็ผิวหน้าดูอิ่มฟูขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกันกับตุ๊กติ๊ก หรือกังวลเรื่องใบหน้าสามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอ หรือสามารถทักเข้ามาสอบถามทางคอนแทคด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ